ความกลัวจัดเป็นโรคที่ผิดปกติทางจิตอย่างหนึ่ง ตามความเห็นทางการแพทย์สมัยใหม่ ถึงแม้จะมีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีสักเพียงใด ทางการแพทย์ก็ยังไม่สามารถทราบสาเหตุที่เกิดขึ้นของโรคได้ คงได้แต่เพียงระบุอาการทางกายภาพ ซึ่งแสดงออกเมื่อเกิดความกลัว เช่นมีอาการกล้ามเนื้อตึงตัว รู้สึกชาวูบขึ้นมาทั้งตัว ปวดศีรษะ ใจสั่น หายใจไม่ทัน หายใจไม่ทั่วท้อง มือสั่น ปากสั่น เหงื่อออก อาจจะมีอาการรู้สึกวิงเวียนและหมดสติได้ การรักษาทางการแพทย์ ระบุวิธีการรักษาคือ 1. ใช้วิธีการพฤติกรรมบำบัด เป็นวิธีปรับความคิดที่กระตุ้นอาการกลัว โดยให้ผู้ป่วยเข้าหาและเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว แบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อสร้างความเคยชิน และคิดว่าเมื่อใช้วิธีการนี้ซ้ำๆจะทำให้ผู้ป่วยเกิดความเคยชินและหายกลัวไปในที่สุด แต่ถ้าผู้ป่วยกลัวมากจนไม่สามารถทำพฤติกรรมบำบัดได้ แพทย์ก็จะใช้วิธีการรักษาด้วยยา ซึ่งกลุ่มยาที่แพทย์นิยมนำมาใช้รักษา เช่นยาแก้โรคซึมเศร้าบางชนิด ยาแก้โรคจิตบางชนิดเป็นต้น ยาเหล่านี้จะช่วยให้ผู้ป่วยกลัวน้อยลง แต่วิธีการนี้ไม่ทำให้โรคหายขาด ในทางพระพุทธศาสนา มีวิธีจัดการกับความกลัวอย่างแยบคาย เวลาที่เกิดความกลัว พระท่านสอนว่าอย่าส่งจิตไปคิดถึงเรื่องนั้น ให้คิดถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เธอจงมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย คำว่ามีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง หมายถึงท่านทั้งหลายที่ฝึกสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆ จนมีจิตใจที่ตั้งมั่น มีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ท่านจะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น อะไรมันจะเกิดก็เกิด อะไรมันจะดับก็ดับ ซึ่งจะต่างจากจิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝน จิตจะหวั่นไหว ทุรนทุราย เกิดความเครียด ความกดดัน และความกลัว เราสามารถต่อสู้กับความกลัวได้ โดยการทำสมาธิด้วยการสวดมนต์ เจริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตไม่คิดถึงเรื่องที่ทำให้กลัวแล้ว ความกลัวก็หายไป ความกลัวไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างในใจของเรา เกิดจากจิตไปคิดปรุงแต่งขึ้นมา มีอุปทานกลัวตายนั่นเอง กลัวจะเจอกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ถ้าจิตไม่มีโอกาสได้คิด ก็จะไม่เกิดความกลัว เช่น ถ้าเรานั่งอยู่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีคนนั่งรวมอยู่เยอะๆ เราจะไม่รู้สึกกลัว แต่ถ้าสถานที่แห่งเดียวกันนั้น มีเรานั่งอยู่เพียงคนเดียวในเวลามืดค่ำ จิตก็จะเริ่มกลัว เพราะความกลัวอยู่ที่ใจ เวลาเกิดความกลัวก็อย่าส่งจิตไปคิดถึงสิ่งที่กลัว นั่นเป็นอุบายอย่างหนึ่ง อุบายอย่างที่สองคือการเจริญปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาว่าเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ถ้าจะตายตอนนี้ก็ให้มันรู้ไป ยอมตาย ถ้ายอมตายได้ก็หายกลัว แต่ถ้าจิตยังไม่กล้าพอที่จะสละชีวิตก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน ใช้การสวดมนต์ไปก่อน เวลาที่ตกใจมากๆ ก็เลือกใช้คำภาวนาสั้นๆ เช่น พุทโธ ภาวนาไปเรื่อยๆ จิตก็จะค่อยๆสงบลง ทีนี้ลองมาดูวิธีการของพระ พระท่านจะใช้วิธีการเข้าไปอยู่ในที่กลัวๆ ทั้งนี้จะได้ฝึกบังคับจิตให้เข้าหาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้เข้าหาบทสวดมนต์ พอสวดแล้วก็ไม่คิดถึงเรื่องที่ทำให้กลัว ในสมัยก่อนเมื่อมีงานศพ ก็จะนิมนต์พระภิกษุสามเณรไปพิจารณาผ้าบังสุกุล ก็จะนำผ้าไปทอดไว้ที่โลงศพ โดยนิยมเปิดฝาโลงให้เห็นศพ บางทีก็ทำศพนั่งทำอาการประคองผ้าที่นำไปทอด แล้วทำสะพานหกไว้ เมื่อพระภิกษุสามเณรเดินไปบนสะพานหก ศพจะลุกขึ้นนั่งประคองผ้า พระภิกษุสามเณรจะต้องเดินไปพิจารณาผ้านั้นทีละลูก ห้ามเดินไปมากกว่านั้น ทั้งนี้ท่านมุ่งให้พระภิกษุสามเณรไม่กลัวศพ ให้ฝึกพิจารณาอสุภกรรมฐาน ไม่นิยมใช้สายสิญจน์โยงมาจากศพ และทอดผ้าบนด้ายสายสิญจน์เหมือนกับในปัจจุบัน การพิจารณาอสุภสัญญานั้นสามารถใช้เป็นบาทฐาน ที่ทำให้สำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์ได้ ดังที่ปรากฏในอรรถกถาธรรมบท มีใจความว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระมหาการ ท่านชอบพิจารณาศพหรืออสุภะในป่าช้า ท่านจึงสั่งนายสัปเหร่อไว้ว่า เมื่อมีคนนำศพมาฝังหรือเผาขอให้แจ้งท่านทราบด้วย วันหนึ่งก็มีคนนำศพสตรีผู้มีรูปร่างสวยงามเพิ่งตายใหม่ๆ หมู่ญาตินำมาสู่ป่าช้าเพื่อทำการเผา เมื่อพระภิกษุมหาการได้ทราบเรื่องจากนายป่าช้า ท่านก็ไปพิจารณาโดยแยบคายตามนัยยะคาถา อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายเป็นอนิจจาไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธรรมิโน มีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วในที่สุดย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข การไปถึงพระนิพพานคือการสงบกาย จิตของท่านยังลงสู่อมตะธรรมแล้ว สำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยจตุปฏิสัมภิทา นับแต่นั้นมาคาถานี้จึงกลายเป็นคาถาบังสุกุลคนตาย อสุภกรรมฐานเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อน และมีข้อควรระวังอยู่มาก ไม่เหมาะแก่ผู้ที่จิตอ่อน หรือเพิ่งเริ่มฝึกปฏิบัติธรรมใหม่ๆ อินทรีย์ยังไม่กล้าแข็ง และไม่ควรฝึกโดยไม่มีครูบาอาจารย์คอยดูแลกำกับ เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดอาจทำให้ถึงขั้นเสียสติ ไม่สามารถรักษาให้หายได้อีกเลยสำหรับในคลิปหน้าผมจะนำเอาเรื่องราวของพระอริยสงฆ์ในประเทศไทย ซึ่งใช้อสุภสัญญาในการเจริญพระกรรมฐาน จนได้ปฏิสัมภิทาญาณ จนเป็นที่เคารพและเลื่อมใสของประชาชนพุทธบริษัททั้งประเทศ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ